สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน พศ 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพค่ะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่10เหรียญนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนเช้าวันอาทิตย์จะคุ้นคิดนะคะ ในเรื่องของการเงินวางแผนในเรื่องของการเงิน หรือ10เหรียญเนี่ยนะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การค้าขายได้นะคะนะการแลกเงินได้นะคะ หรือจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะ10เหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอสังหาทรัพย์สินบ้านที่ดินมรดกก็ได้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็น เรียกว่าสร้างบ้านสร้างทาวน์โฮมขายอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ10เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะคะบ่งบอกในเรื่องของการเงินที่ดีในวันนี้นะคะ4ดาบนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวการเจ็บการป่วยนะคะ การเป็นการตายของใครบางคนเข้ามา หรือตัวชาววันอาทิตย์เองอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัว เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยเช่นกันช่วงนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์นะคะ ไม่ค่อยอยากจะยุ่งหรือว่าสุงสิงกับใครเลยนะ อยากจะอยู่เงียบๆอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะอยู่ในมุมของตัวเอง หรืออาจจะกำลังคุ้นคิดนะคะ พิจารณาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมานั่นเองค่ะ รวมถึงไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากชาววันอาทิตย์ หรือตัวชาววันอาทิตย์เองนะคะ อาจจะต้องมองหาที่ปรึกษาในสิ่งที่คุณเครียดในสิ่งที่คุณทุกข์ในสิ่งที่กังวลอยู่ด้วยนะคะสามเหรียญนะคะไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับการพูดคุยการเจรจางานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการต่อรองกันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยสามเหรียญเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับคำว่าการเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะคะนะได้คอนโดนะคะนะอันนี้ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดี อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วมมีคนค้ำประกัน บางคนอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆนะคะ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระ หรืออาจจะนำมาลงทุนนะคะทำธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้สืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัว การงานยังมีความมั่นคงดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆหรืออาจจะกำลังคิดนะคะ มองหาในเรื่องของคำว่างานใหม่นะคะ เป้าหมายใหม่นั่นเอง การค้าการขายยังไม่ได้เงียบไปถึงกับซบเซานะคะ แต่ถ้าถามถึงโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะตัวเล็กจากเอกสารตัวเล็กจากคนตายค่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะอาจจะมีบ้างนะลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันง้อกันบ้างอย่างงอนกันนานนะคะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้ค่ะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะแต่อาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะสุขภาพช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะหรือสี่ดาบเนี่ยบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานนวดได้นะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะได้เวลานะคะออกไปสนุกกับเพื่อนๆแล้วล่ะนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะต้องออกไปเพิ่มพบปะนะคะเจอกับสังคมกับคนรอบข้างบ้างนะคะเพราะสิ่งที่คุณทุกข์อยู่นะคะมันอาจจะมี เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของแนวทางในการแก้ไขที่ดีนะคะดีกว่าเก็บตัวอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข4และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์10ถ้วยนะคะถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขอารมณ์นะคะนะ10ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความรักด้วยนะคะหรือช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตกอกตกใจเข้ามานะคะสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดนะคะหรือชาววันจันทร์เนี่ยนะคะคุณอาจจะคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำว่าการผิดหวังด้วยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะเรียกว่าอะไรก็มักจะเกิดขึ้นได้นะคะอะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมการจัดการของเรานั่นเองนะคะบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการหรือว่าควบคุมสิ่งต่างๆนะคะให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ทั้งหมดนะคะรวมถึงการงานวันนี้นะคะการงานวันนี้โดดเด่นนะ The Lover นะคะธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องติดขัดหยุดชะงักล่าช้านะคะหรือว่าข้อมูลลบข้อมูลหายนะคะ เรียกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอาจจะมีปัญหานั่นเองนะคะบางคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเน็ต Wi-Fi อะไรด้วยนะอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้อยู่บ้างนะคะในช่วงนี้การงานเนี่ยคุณมีทีมงานที่ดีนะคอย support คอยผลักดันคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือแต่บางอย่างมันก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างนะคะอาจจะต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการจะใช้ในเรื่องของคำว่าอารมณ์นะคะความหุนหันพลันแล่นความฉุนเฉียวหรือว่าความคิดของตัวเองเป็นหลักอันนี้อาจจะไม่ได้นะคะรวมถึง The Lover เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ Tower เนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงานรับเหมานะคะงานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านค้าขายของเก่าอันนี้ไม่ค่อยส่งผลเนาะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะหรือถ้าการค้าขายใน The Lover เนี่ยยังมีรายได้ที่ดียังมีลูกค้าวนๆเวียนๆแวะเวียนเข้ามาแต่ตัวคุณเองอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าการดูแลเอาใจใส่ take care ลูกค้าให้ดีนิดนึงนะคะเพราะ Tower เนี่ยนะคะบางครั้งลูกค้าก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยเต็มใจจะขายของให้เขาหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยเรียกว่าหาเก่งนะคะ การเงินส่วนใหญ่ชาววันจันทร์วันนี้จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยครอบครัวนั่นเองนะคะ หรือบางคนเนี่ยมันอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงิน ถ้าให้ใครหยิบยืมในช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้คืนหรือได้คืนยาก อาจจะมีปัญหากันด้วยนะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดคิดนั่นเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากชาววันจันทร์ก็ได้ด้วยนะคะ แต่การเงินถ้าลำพังชาววันจันทร์เนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะในเรื่องของการเงิน บางคนถามว่าการเงินตึงมือจะมีคนช่วยไหมนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนในครอบครัวจากกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะ ส่วนความรักนะคะ ความรักหมอฟ้ามองว่าความรักช่วงนี้นะ โดยภาพรวมนะมันเป็นความรักที่ดี แต่อาจจะมีบ้างนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจเข้ามาหรือคำพูดนะคะที่ก่อเกิดทำให้ต้องทะเลาะกันมีปัญหากัน หรืออาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ เรียกว่าบางครั้งเนาะต้องหลบหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันนิดนึงนะคะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กัน หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะคะ เรียกว่าคนโสดอาจจะเจอคนที่รู้สึกว่าถูกใจนะคะทำให้หัวใจรู้สึกเต้นตุมตามเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องดูให้ดีนะว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะ บางครั้งเขาอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆก็ได้นะ มาเจอคุณนะคะ ก็เลยอยากได้คนดามอกนะคะ แต่เขาอาจจะยังเลิกกับแฟนเก่าไม่ขาด เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียด้วยนะคะ อาหารเป็นพิษนะคะ ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ชาววันจันทร์ Tower เนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบภายในร่างกายนะคะ เรียกว่าท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ บางคนเป็นโรคกระเพาะแผลผุพองลำไส้อักเสบลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ ความกลัวอยู่ที่จินตนาการนั่นแหละ ความจริงแล้วไม่มีอะไรที่เธอต้องกลัวนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข6และเลข6ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารนะคะ8ดาบเลยนะ เรียกว่าเครียดอึดอัดทุกข์กังวลปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ หรือพวกไพ่8ดาบเนี่ยคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางนะ คิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดวกไปคิดวนมานั่นเองนะคะ คิงเหรียญหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะคะ อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาสะสางหนี้สินมาเคลียร์มาจัดการ หรือใครที่จะติดต่อนะคะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีกันด้วยก็แล้วกันนะ9ถ้วยนะคะนะการเงินถามว่าตึงมือนะ การเงินเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่แต่ถามว่าคนที่การเงินตึงเนี่ยมีคนช่วยเหลือไหมอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ แต่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากบุคคลคนนั้นนะคะ เรียกว่าไอ้คนที่ช่วยได้คุณก็รู้สึกว่าไม่ต้องการเลยคนนี้ไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ ยังไงก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี ส่วนการงานเนี่ยถามว่ามั่นคงไหมการงานมันมีความมั่นคงนะ แต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเบื่อนะคะ เบื่อเหนื่อยไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่ หรือตัวชาววันอังคารวันนี้นะคะ คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าปฏิเสธนะคะ จะปฏิเสธอะไรใครก็ค่อนข้างจะยาก มันก็เลยทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขับขันนะคะ งานอะไรหลายๆอย่างอาจจะตกมาอยู่ที่คุณนะคะ เรียกว่า ด้วยความที่ปฏิเสธใครไม่ค่อยได้นั่นเองนะในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น8ดาบนะคะ จะทำอะไรก็จะทำอะไรจะรับปากใครนะคะ จะช่วยเหลือใครนะคะ ก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ อย่าไปรับปากแบบเฮ้ยเรายังทำไม่ได้ หรือว่าเราไม่รู้ว่ามันจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของความหึงหวงความระแวงนะคะ หรือความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะ ด้วยตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆอยู่แล้วนะ แล้วคนรักของคุณเขาอาจจะ โฟกัสไปในเรื่องของการทำงานนะคะเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณด้วยนะคะ รักมันเลยอาจจะดูเงียบเหงาเศร้าไปนิดนึง หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ ช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาติดเข้ามาจีบ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเข้ามาพัวพันนั่นเอง สุขภาพนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ คุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะเธอปรารถนาอะไรล่ะ เขียนมันออกมาสินะคะ เลขหน้าไพ่มีเลข8มีเลข5และเลข9ค่ะ หรือนะคะผู้ชายจะให้โชคนะคะ ชาววันอังคารเกตุตทอมดีก็ให้โชคด้วยนะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธไพ่ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะ entertain เก่งมักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคำว่าสนุกสนานเฮฮานะคะ King ถ้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ทุกๆอย่างมันก็มีเขาเรียกว่ามันมีกฎมีขีดจำกัดนะคะนะในการที่คิดหรือว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะ รอจังหวะนิดนึง รอช่วงเวลานิดนึง รอเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปได้แบบอย่างที่ใจนะคะของชาววันพุธต้องการ เพราะคิงถ้วยเห็นไหมเป็นไพ่ของคำว่านั่งรอนะคะ การงานมั่นคงไหมมั่นคงนะคะ แต่ดูเหมือนชาววันพุธกำลังรอคอยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ Justice นะคะ จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ อย่าประมาทนะคะ อย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเรอนะคะ แล้วก็อย่าไปรับปากนะคะ อะไรกับใครง่ายๆด้วย โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารยิ่งต้องดูให้ดีนะ เพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาไปได้นะคะ ยิ่งคนที่เรียกว่าเซ็นอะไรให้คนอื่นได้แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เซ็นไปเซ็นมาเดี๋ยวปัญหาเข้าหาตัวเราได้นะคะ Justice เนี่ยการงานมั่นคงนะสำหรับคนที่มีงานส่วนคนที่ตกงานว่างงานดูเหมือนจะอยู่ในช่วงของการรองานด้วยนะคะส่วนการค้าขายเนี่ยนะคะเรียกว่ามันอาจจะดูเงียบๆซบเซานิดนึงนะคะ สถานการณ์เหตุการณ์ในช่วงนี้เนาะหรือชาววันพุธเนี่ยมีดวงของการได้เดินทางด้วยนะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลบางคนอาจจะมีในเรื่องของการไปประชุมงานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินหาเก่งนะคะ The Fool เนี่ยหาเก่งนะหมดหมดหาได้นะคะเรียกว่าใช้เงินเก่งช่วงนี้นะคะบางคนนี่อาจจะหมดไปกับอาหารของกินบางคนหมดไปกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะหมดไปกับการเดินทางเพราะฉะนั้นต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนิดหนึ่งนะคะหรือใครที่คิดจะไปลงทุนทำอะไรก็ต้องดูให้ดีคิดหน้าคิดหลังก่อนนะคะมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้โดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่า happy นะมีความสุขนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะเรียกว่ารับฟังกันมากขึ้นนะคะแต่บางคู่ถ้าอยู่ห่างไกลกันรักมันก็อาจจะดูเหงาๆนิดนึงนะแต่ชาววันพุธนะคะบางทีมีคู่ก็เรียกว่ายังดูเจ้าชู้อยู่เลยนะหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุยได้กับทุกคนนะคุณค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังกับใครนั่นเองค่ะสุขภาพช่วงนี้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลานะคะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข5และเลข1หรือตัวเลขจากเอกสารนะคะจะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัสนะคะไพ่เหรียญขึ้นเลยนะ1เหรียญเนี่ยนะคะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าการเงินที่ดีรายได้ที่ดีนะคะหรือโชคนะคะที่อาจจะมีเข้ามาก็ได้ด้วยนะบางคนมีโชคต่างถิ่นต่างแดนนะคะมีโชคจากการเดินทางนะคะหรือโชคลาภลอยก็ได้ด้วยนะคะ1เหรียญนะบ่งบอกในเรื่องของคำว่าทรัพย์สินนะคะการเงินที่ดี6ถ้วยอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะหรือตัวคุณเองนะคะเรียกว่าถ้าการเงินตึงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยเช่นกันนะคะการเงินของชาววันพฤหัสวันนี้อาจจะหมดไปกับครอบครัวคนรักนะคะนะ คนรอบข้างนั่นเองนะคะไพ่6ถ้วยเนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆคนเดิมๆสถานที่เก่าๆนะคะติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะเรียกว่าถ้าไปทานอาหารนี้ก็อาจจะเป็นนัดกันเจอกันที่ร้านเดิมๆด้วยนะคะไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าการดูแลนะคะบ่งบอกในเรื่องของการดูแลการ take care ความเข้าอกเข้าใจนะคะซึ่งกันและกันนะคะการให้อภัยก็ได้ด้วยนะคะสองดาบนะคะอาจจะมีบ้างเรื่องราวเครียดๆเรื่องราวทุกข์ๆนะคะเรียกว่าบางครั้งนี่ข้างนอกสดใสข้างในนี่แบบความทุกข์เยอะแยะมากมายแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกไม่ได้บอกใครไม่ได้พูดอะไรนะคะหรือไพ่สองดาบบางครั้งชาววันพฤหัสก็อยากจะอยู่คนเดียวเหมือนกันนะอยากจะอยู่เงียบๆอยากจะคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาบางคนนะคะอยู่กับคำว่าอดีตเรื่องราวเก่าๆความทรงจำเก่าๆนะคะที่มันอาจจะเรียกว่า ยังจดจำนะคะยังฝังใจยังไม่ลืมแล้วมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้เลยอาจจะมีเรียกว่าเสี้ยววินาทีหรือช่วงหนึ่งที่ทำให้เราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะสถานที่เก่าๆกับใครบางคนก็ได้ด้วยนะการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าเรียกว่าการงานยังมีแนวโน้มนะคะหรือว่าความเป็นไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะคะ ก็เรียกว่าการงานหัวหน้างานผู้บังคับบัญชายังเมตตาเอ็นดูดีนะคะหรือใครที่รองานเนี่ยนะคะเรียกว่ามีโอกาสก็แล้วกันนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าบางคนรอแบบใจจดใจจ่อเลยเห็นไหมสองดาบนะคะหรือใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนค้ำประกันนะคะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันหรือถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบรักต่างวัยหรือคนรักเก่าแฟนเก่ามีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมานะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตานะแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวน้ำตาไหลนะคะบางคนสายตาสู้แสงไม่ค่อยจะได้นะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลยเธอสมบูรณ์แบบในแบบที่เธอเป็นแล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข6และเลข2นะคะหรือตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์10ไม้เท้านะคะหนักเหนื่อยอึ้งกันเลยทีเดียวนะวันนี้งานเยอะงานยุ่งนะคะนะเรียกว่าต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องรวบรวมนะคะเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยมันอาจจะหนักจนเกินกำลังนะคะบางคนต้องหอบหิ้วงานมาทำที่บ้านบางคนต้องทำงานเข้ากะต้องทำงานล่วงเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองงานของคนรอบข้างนะคะอาจจะเรียกว่ามีคนที่เขาเอางานมาให้เราช่วยนะคะมันก็เลยกลายเป็นภาระของเราไปอีกนะด้วยความที่ชาววันศุกร์เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีน้ำใจนั่นเองนะคะช่วยเหลือทุกคนนะคะช่วยได้รับปากไปเรื่อยนะคะนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะการรับปากนะคะนะบางอย่างเราทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะโกรธเราเอานะคะบางคนนี่เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำเหนื่อยกับหน้าที่เหนื่อยกับความรับผิดชอบนะแต่ก็เรียกว่าบ่นไปทำไปนะคะด้วยอาจจะยังไม่มีในเรื่องของคำว่าแนวทางที่ดีหรือว่ายังไม่มีทางไปนะคะในช่วงนี้บางคนก็เบื่อนั่นแหละเซ็งแหละแต่ก็รองานใหม่แต่ก็ยังไม่ได้มาสักทีหนึ่งนะคะหรือช่วงนี้ชาววันศุกร์รู้สึกว่างานมันเยอะเหลือเกินค่าแรงมันนิดเดียวนะคะเรียกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะแทบขาดใจใส่ตัวแทบขาดนะคะแต่ก็เรียกว่าบ่นไปทำไปก่อนเนาะอดทนก่อนนะคะการค้าการขายช่วงนี้มันดูเงียบๆมันดูซบเซาไปนิดนึงประคับประคองไปก่อนใครที่จะลงทุนนะคะจะทำอะไรก็ตามแต่คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะหรือวันนี้นะใครนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกการแคนเซิลนะคะก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนชาววันศุกร์ค่อนข้างจะตึงๆนะคะ บางคนนี่ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังจับแพะชนแกะอีลุงตุงนางเหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่เราไว้ใจ เรียกว่าให้เขาหยิบยืมเงินไปช่วยเหลือเขาสุดท้ายเขาอาจจะยังไม่คืนมีปัญหาการโกรธกันทะเลาะกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าหงุดหงิดนะคะ พูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูทำอะไรก็ดูไม่ค่อยถูกใจกันและกันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเขานะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยอาจจะมีความงอนๆกันนะ บางคู่นี่เรียกว่า รักไปเหนื่อยไปรักไปทุกไปนะคะส่วนคนโสดนะคะ ไอ้คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ เพราะอะไร เพราะไอ้ที่คุณชอบเขาไม่ได้สนใจคุณนะคะ ส่วนไอ้ที่คุณไม่ชอบเนี่ยก็ตามตื้อคุณจนคุณรู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกินนะคะ สุขภาพช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะ5เหรียญเนี่ยนะคะ ร้อนๆหนาวๆเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะ บางคนนี่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ท้องร่วงท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วงนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วย อากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์กันบ้างค่ะศิลปะดนตรีเป็นกุญแจสำคัญของชีวิตเธอนะคะ ศิลปะดนตรีเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายอารมณ์นะคะทำให้มีความใจเย็นมากขึ้น อารมณ์สุนทรีมากขึ้นนะคะ ลดความหงุดหงิดลดความเครียดลงนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข4และเลข5นะคะ ถ้าใครที่จะเสี่ยงโชคหมอฟ้าจะบอกว่าบวก1ลบ1ให้ดีนะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ โชคมันจะไม่มีโชคลาภลอย แต่มันจะมีโชคจากงานหรือว่าสิ่งที่เราทำมากกว่านะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์3ถ้วยนะคะ คืนเคงเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรัก อยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับมิตร อยู่กับสหายที่รู้ใจนั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์กับ3ถ้วยเนี่ยชาววันเสาร์นะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ บางอารมณ์ก็อยากจะอยู่คนเดียว บางอารมณ์ก็อยากจะพบปะเจอผู้คนนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าหยินกับหยางเนาะ อารมณ์เรียกว่ามี2อย่างเนาะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัว หรือตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความฝันที่แม่นยำเข้ามานะคะ และเกี่ยวข้องกับไพ่นักบวชด้วยนะ ไพ่ใบนี้ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม รักษาศีล บวชชีพราหมณ์ได้นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน มักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับงานบุญ ทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ หรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานเนี่ยนะคะ เรียกว่ามันมีหลายๆเหตุการณ์เข้ามานะคะ วางแผนไม่ค่อยจะได้นะ การงานวันนี้แต่ทุกๆอย่างนะคะ ก็เรียกว่ามันจะเป็นไปตามการกระทำของตัวเรานั่นเองเนาะ ทำสิ่งไหนก็ย่อมได้สิ่งนั้น ทำดีได้ดีนะคะ ทำไม่ดีก็อาจจะเกิดความอึดอัดความเครียดกลัวคนอื่นจะรู้ความลับนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นพยายามยึดมั่นในสิ่งที่ดีเรื่องราวดีๆนะคะ เรียกว่าวันนี้ตัวชาววันเสาร์เองคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่มาสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจนะคะทำให้คุณมีแรงฮึกเหิมนะคะที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ที่จะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตนะคะใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะ Judgment เนี่ยมันหมายถึงการฟื้นคืนชีพนะคะการเริ่มต้นการเรียนรู้โอกาสนะคะอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้นั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงินชาววันเสาร์หาเงินเก่งหมุนเงินเก่งใช้ก็เก่งนะคะช่วงนี้3ถ้วยเนี่ยอาหารของกินนะคะนะหรือราชินีพระจันทร์เนี่ยมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนนะคะแต่บางอย่างนี่คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะบางอย่างคุณนั่งเงียบๆคนเดียวก็ไม่มีใครช่วยนะคะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภพอมีพอได้ค่าขนมนะคะจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลค่ะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการทำบุญนะเนี่ย Judgment นะคะหมดไปกับการทำบุญนะคะหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะเรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีบางคู่อาจจะมีโอกาสได้จูงมือกันไปทำบุญร่วมกันไปทานข้าวร่วมกันหรืออาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะบริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยรู้สึกเต้นตูมตามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ด้วยค่ะสุขภาพนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะสุขภาพอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะยังไงก็ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะเพราะราชินีพระจันทร์เนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกธาตุน้ำด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะออกไปช้อปปิ้งสิเธอจะได้ของถูกใจกลับมานะคะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข2และเลข0ค่ะหรือตัวเลขจากความฝันนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ